สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องทำดีมีบทความดีๆมาฝาก ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อยากถูกหวยต้องลอง เปิดเคล็ดลับเสริมดวง เรียกทรัพย์ รับโชค วันหวยออก เข้าใกล้วันที่1กับ16ทีไร หรือวันที่ตรงกับวันหวยออกของแต่ละเดือน เชื่อว่าหลายท่านคงใจสั่นทุกที ใครอยากเป็นเศรษฐีต้องรีบตามมาดู วันนี้กระผมมาบอกเคล็ดลับที่เชื่อว่าซื้อหวยแล้วถูกจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ สุขใดเล่าจะเท่าเป็นคนถูกหวย พูดเลยว่ากิจกรรมเติมใจให้เราได้มีไฟกันเดือนละ2 ครั้ง แน่นอนว่าเป็นกิจกรรมอะไรไปไม่ได้ นอกจากการลุ้นโชคเสี่ยงรางวัล ทุกวันที่1และ16 หรือวันที่ตรงกับวันหวยออกของแต่ละเดือน ใครอยากเป็นเศรษฐีอยากรวยทางลัดก็ต้องรอ2 วันนี่แหละครับ แต่บอกเลยว่าการมีเลขเด็ดเลขดังอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องมีเคล็ดลับเรียกทรัพย์ด้วยครับ การเตรียมตัวก่อนวันหวยออกจะต้องทำตัวยังไง ถึงจะเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง จริงหรือไม่จริงยังไงต้องลองดูครับ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนรับทรัพย์กันนะครับ ลับอีกอย่างหนึ่งคือ การใส่สีมงคลเสริมดวงสำหรับวันนั้น บอกเลยว่าเสื้อสีมงคลเรียกทรัพย์มีอยู่จริง ใครอยากถูกหวยแนะนำว่าต้องลอง วันหวยออกห้ามใส่เสื้อผ้าขาด อีกหนึ่งเคล็ดที่บอกเลยว่าสำคัญมาก นั่นคือการแต่งตัวนั่นเองครับ วันหวยออกเราจะใส่เสื้อผ้าขาดเลยไม่ได้นะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับรับโชค โชคลาภ เรียกทรัพย์รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีจึงเหมาะกับวันเสี่ยงดวงมาก เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออก คิดดีพูดดีก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีครับ เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่เสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภนั่นเอง ใครอยากถูกหวย ถูกเลข ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ยิ่งเป็นวันหวยออกแล้วด้วยนั้น พูดเลยว่าตื่นเช้ามาต้องทำตัวสดใสเข้าไว้ คิดบวกให้สุด แล้วบอกกับตัวเองว่า เราจะโชคดี ใครจะทักว่าอะไรก็ยิ้มแย้มไว้ก่อน อย่างน้อยอารมณ์ดีเข้าไว้ จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำความสะอาดบ้านไม่ทิ้งจานชามก่อนหวยออก เริ่มแรกอยากถูกหวย แนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้าน ให้สะอาดก่อนครับทุกคน เชื่อกันว่าบ้านที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามาหา เริ่มจากหน้าบ้านของเราต้องเปิดโล่ง เรียกทรัพย์รับลม สิ่งที่วางระเกะระกะให้จัดการด่วน แล้วอย่าลืมล้างจานที่กินแล้วด้วยนะครับ นอกจากเป็นการเตรียมตัวก่อนหวยออกที่ดีแล้ว ยังช่วยทำให้บ้านของเราดูสะอาดตาอีกด้วย ไฟฟ้าหรือท่อน้ำเสียให้รีบซ่อม บ้านใครมีน้ำรั่วน้ำไหลอยู่ต้องรีบตรวจเช็คให้ดีเลยนะครับ เคยได้ยินไหมครับทุกคน ความเชื่อที่ว่ามีก๊อกน้ำรั่วไหลภายในบ้าน ก็เปรียบเสมือนเงินทองที่รั่วไหลออกจากกระเป๋า เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างภายในบ้านก็เช่นเดียวกันครับหากเราปล่อยไฟฟ้าที่เสียให้ดับมืดว่ากันว่าชีวิตจะมืดมนมองไม่เห็นหนทางของโชคลาภรู้แบบนี้แล้วต้องรีบซ่อมด่วนเลยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายอารมณ์ดีแน่นอนว่าจะเลือกซื้อหวยทั้งทีก็ต้องมองหาพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ที่อารมณ์ดีเชิญชวนให้เราอยากซื้อขายจริงไหมล่ะครับ เล็งเลขไหนไว้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนเลยหรือใครที่มองหาแล้วแอบมีเลขที่โดนใจก็จัดไปได้เลยที่สำคัญหากเลขงวดนี้ซื้อแล้วยังไม่ถูกก็อย่าเพิ่งมาต่อว่ากันนะครับ ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอครับ เก็บสลากกินแบ่งไว้ให้ดีอย่าให้ยับหรือขาดใครที่ได้ถูกใจแล้วบอกเลยว่าต้องรักษาให้ดีพยายามเก็บไว้อย่าให้ขาดหรือยับเผื่อถึงเวลาถูกมาจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดภายในและที่สำคัญมากอย่าลืมเขียนชื่อลงลายลักษณ์อักษรไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาจะได้มั่นใจว่าเป็นของเราแน่นอน ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขาดไม่ได้เลยครับบอกเลยว่าสำคัญที่สุด วันหวยออกทั้งทีต้องไม่พลาด ใครๆไหว้ใครๆบนๆอยากขอพรกับเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ตามแต่ที่เรานับถือก็จัดไปเลยครับแต่บอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงและความเชื่อนะครับ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็แล้วแต่บุญที่ทำสะสมกันมาด้วย สิ่งสำคัญเลย หากประสบความสำเร็จได้ตามคำขอแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนหรือทำบุญอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกๆคน กับเคล็ดลับเตรียมตัวก่อนหวยออกที่เรานำมาฝากกันทำตามกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ที่สำคัญต้องใช้วิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะครับ บอกเลยว่าการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวงหรือบุญที่เคยทำมาได้ส่งผลนั่นเองครับ คำพูดที่ว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ เอาเป็นว่าดวงใครดวงมันบุญใครบุญมันก็แล้วกันนะครับ ใครซื้อหวยแล้วยังไม่ถูกในงวดนี้ก็ไม่เป็นไรครับยังมีงวดหน้าสู้ต่อไป ถือคติชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ ต้องมีสักงวดที่เป็นของเราครับทุกคน ฝากท่านผู้ฟังกดติดตามหรือแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำดีด้วยนะครับ บุญย่อมปกปักรักษาและคุ้มครองคนดีและประพฤติดีเสมอ การสะสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ วันที่ดีที่สุดในชีวิตคือการได้ทำความดีและสะสมบุญ บุญเหล่านั้นแหละทำมากขึ้นก็กลายเป็นวาสนา บุญคือขุมทรัพย์อันประเสริฐเป็นเสบียงในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ